เดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันนะคะ ก็หลังจากที่ทางด้านของปูตินออกทีวีนะคะ ไปทั่วโลกเลยค่ะ ออกมาประกาศเกี่ยวกับกฎกติกามารยาทใหม่ๆในการกดปุ่มนะคะ ล่าสุดทางด้านของสหรัฐก็เลยต้องออกมาแก้ไขกฎกติกามารยาทบ้างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไม่ทันเพื่อนนะคะ เดี๋ยวน้อยหน้านะคะ แต่ว่าทางรัสเซียเนี่ยไปเน้นทางด้านของ อ่าการพัฒนาเจ้าตัว โอเรสนิกนะคะที่อยู่บนพื้นดินนะคะ แต่ว่าสหรัฐเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหมือนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยขอไปพัฒนาทางด้าน เรือนะคะ ทางด้านของ เอ่อทางน้ำกันบ้างนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวของสองมหาอำนาจนะคะ ที่ขยับวิธีนะคะ กฎกติกามารยาทในการกดปุ่มกันนะคะ ก็ไม่อยากให้มีใครต้องกดนะคะ ก็อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะ รอโจไบเดนนะคะ อีกไม่กี่วันค่ะ เดี๋ยวก็พ้นวาระไปแล้วนะคะ หลังแพ้เลือกตั้งนะคะ ก็หวังว่าทรัมป์มาจะมีอะไรที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ ทนๆเอาหน่อยละกันนะคะ อีกแป๊บหนึ่งเลยนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนกันเกิดขึ้นค่ะ สำหรับกฎกติกามารยาทต่างๆนะคะ ก็หวังว่าโดนัลด์ทรัมป์มาแล้วทุกอย่างจะดีกว่าที่เป็นไปค่ะ